สตาร์ริชชี่ให้ผลตอบแทนเรา 3 ช่องทาง ซึ่งแตกต่างกับตอนที่ผมทำงาน ซึ่งมีทางเดียวเต็มที่ก็ 2 ทางแค่นี้ผมก็คิดว่าคุ้มมากกับการเริ่มต้นมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้ว ทางแรกคือสิทธิราคาทุนจากการเป็นหุ้นส่วน กำไร 100% ไม่ต้องแบ่งกับใคร นอกจากนี้ยังมีโบนัส ค่าแนะนำธุรกิจโบนัส กรณีเดือนไหนขายดีและโบนัสการช่วยเพื่อนให้มีรายได้รวม 3 ข้อ คุ้มที่ 1 สิทธิประโยชน์จากการสมัคร การเป็น partner ง่ายมากเลยครับลงทะเบียนฟรีจะได้สั่งสินค้าได้ถูกลง 30% ทยอยซื้อหรือแนะนำครบ 500 1,000 5,000 แต้ม เป็นเงินประมาณ 3,000 ถึง 40,000 บาท ก็จะยกระดับเป็นนักธุรกิจ Star Silver Star Gold Star มีสิทธิ์รับผลตอบแทนทุกข้อตั้งแต่ยังไม่เริ่มชวนใครจากนั้น ก็เป็นลูกค้าตัวเองเดือนละ 100 แต้ม เป็นเงินประมาณ 600-700 บาท เป็นอันครบเงื่อนไขการเป็น partner ผมตื่นเต้นกับเงื่อนไขการเริ่มต้นธุรกิจมาก เพราะเงิน 3,000 ถึง 40,000 บาท เราลงทุนเปิดร้านทำอะไรแทบไม่ได้เลย บางธุรกิจแค่ไปลงคอร์สก็ไม่พอค่าเรียนแล้ว ยังต้องหาเงินลงทุนอีกหลายแสนกว่าจะเริ่มได้ แต่ที่เดอะสตอริชีเริ่มที่ 3,000 บาท ได้ของที่อยากใช้ไปลองใช้ไปลองขายพี่ว่าจริงไหมครับ คุ้มที่ 2 กำไรขายปลีก เวลาพี่ขายของได้เอาราคาข้างกล่องลบราคาทุน เป็นกำไรให้พี่อีก ซึ่งข้อนี้ไม่ต้องแชร์กำไรกับแม่ทีมเหมือนธุรกิจอื่น เพราะที่เดอะสตอริชีทุกคนมีฐานะเท่ากันคือเป็นหุ้นส่วนรับสินค้าตรงจากเดอะสตอริชีไม่มีสต็อกขั้นต่ำ ไม่จมเงินไม่จมทุนพี่ว่าแบบนี้ดีไหมครับ เช่นกาแฟสินค้าแทบทุกบ้านต้องกิน และกินวันละแก้วแน่นอนกาแฟหมด ยังไงก็ซื้อใหม่ กาแฟกำไร 100 บาท สมมุติเราขายได้วันละ 5 กล่อง 30 วันเราได้กำไรเดือนละ 15,000 บาท ได้ค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แล้วพี่ว่าจริงไหม คุ้มที่ 3 Passive Income ข้อที่ 1 โบนัสค่าแนะนำธุรกิจ โบนัสข้อนี้ถ้าคนที่เราชวนมาสมมุติว่าชื่อหนึ่ง เขาซื้อกินซื้อใช้ 5,000 แต้มบริษัทจะเอาคูณด้วย 50% เป็นเงินคืนให้กับเราในฐานะผู้แนะนำคือ 5,000 แต้มคิดเป็น 2,500 บาท ไม่ว่าเพื่อนจะใช้มากแค่ไหนบริษัทก็จะจ่ายเงินคืนให้เรา 50% ทุกครั้ง แต่ให้ลึกแบบนี้ลงไป 5 ชั้นเช่น 1 ไปชวน 2 กรณีนี้ 2 เป็นหลานเราเราได้ 10% คือ 500 บาท และลึกลงไปแบบนี้ 5 ชั้น โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าเราไปเอาอะไรจากเพื่อนเพราะเงินตรงส่วนนี้บริษัทเดอะสตอริชีเป็นคนจ่ายเรา เพื่อนเราได้ส่วนลดได้แต้มสะสมได้ทุกอย่างเหมือนเราเลย ส่วนเดอะสตอริชีเอาเงินค่าการตลาดที่คำนวณไว้มาจ่ายให้เราแบบนี้เราก็สบายใจไม่ได้เอาเปรียบเพื่อน เดอะสตอริชีเลยเป็นธุรกิจที่ทำแล้วไม่เสียเพื่อนไงครับ ข้อที่ 2 โบนัสค่าบริหารทีม 30% คำนวณจ่ายสูงสุด 40,000 บาทต่อ วัน พี่ว่าถ้าเราทำไปเรื่อยๆ 3-5 ปีคนจะมากหรือจะน้อยลงครับ มากขึ้นถูกไหมทุกๆวัน บริษัทจะบวกแต้มทั้งหมด ทั้งซื้อกินซื้อใช้และขายแบ่งเป็นข้างซ้าย และข้างขวา โดยจะเอาข้างที่มีคะแนนน้อยกว่าคูณ 30% เป็นโบนัสให้กับเราจากรุป 50,000 เป็นข้างน้อย คูณ 30% ได้ 15000 บาท ข้างขวาจะเหลือ 50,000 แต้ม สะสมในวันพรุ่งนี้เท่ากับพรุ่งนี้ข้างขวาพี่ไม่ได้เริ่มที่ศูนย์แต่เริ่มที่ 50,000 พี่ว่าแบบนี้ดีไหมครับ บริษัทคำนวณแต้มทีมอ่อนสูงสุด ไม่เกิน 1,333,345 แต้มต่อวันคิดเป็นเงิน 40,000 บาทต่อวัน หรือ 1.2 ล้านบาทต่อเดือน และให้ลึกไม่จำกัดชั้น รายได้ข้อนี้ยิ่งอยู่นานยิ่งได้เยอะช่วงแรกได้น้อย ถ้าไม่เลิกไปเสียก่อนอนาคตรายได้ข้อนี้เป็น passive income ได้เลย ผ่อนอสังหากว่าจะคืนทุนยังใช้เวลาตั้ง 30 ปีหมดเงินหลายสิบล้านดอกเบี้ยอีกเท่าตัวทำเดอะสตอริชีเรียนรู้สะสมรักษาพัฒนาตัวเองไม่ถึง 30 ปียังไง ก็คืนทุนไวกว่าอสังหาครับ แต่ถ้าเรามีเงินสดซื้ออสังหาก็อีกเรื่องนี้นะครับ ข้อที่ 3 โบนัส matching จ่ายสูงสุด 3 เจน 60% รายได้ข้อสุดท้ายนี้เด็ดมากครับ ข้อเมื่อกี้เราได้ 30%จากทีมอ่อนเราเพื่อนเราก็ได้ 30%จากทีมอ่อนเขา แต่เดอะสตอริชีจะจ่าย matching ให้เรา 20%จากที่เพื่อนของเราได้รายได้ทีมอ่อนของเขา ดังนั้นถ้าเราช่วยเพื่อนที่เราชวนมาให้มีรายได้จากค่าบริหารทีม 30%เราจะได้ต่างหากอีก 20% ของรายได้เพื่อนเราอันนี้บริษัทก็จ่ายอีก ไม่ต้องไปแชร์เอาจากเพื่อนครับ และให้แบบนี้ของชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 อีกชั้น และ 20% เท่าๆกัน ผมเรียกรายได้ข้อนี้ว่ารายได้ค่าลิขสิทธิ์ในการพัฒนาผู้นำ เมื่อเพื่อนมีรายได้บริษัทก็จ่ายค่าพัฒนาให้เราพี่ว่าแบบนี้ดีไหมครับ รายได้ข้อนี้จะทำให้เราอยากช่วยคนที่เราชวนมายิ่งช่วยเยอะเขาได้เรายิ่งได้เยอะ ผมเคยคิดอยากสร้างธุรกิจที่มีคนมาซื้อแฟรนไชส์ อยากสร้างอพาร์ตเมนต์ 30-40 ห้องเก็บค่าเช่ากินไปตลอดชีวิตแต่ธุรกิจพวกนี้ต้องใช้เงินประสบการณ์เวลาและมีค่าเสื่อมราคาอีก ผมว่าสร้าง matching ในเดอะสตอริชีง่ายกว่าเยอะ มีแค่ความรู้เพราะเงินเวลาประสบการณ์ไม่ใช่ทุกคนจะมีแต่ความรู้เรียนได้สร้างแบบนี้ได้สัก6 คน ให้เขาได้คนละ 100,000 บาท เราได้ค่าพัฒนา 20,000 บาท เราก็มีรายได้ passive เดือนละ120,000แล้ว ไม่รวมข้ออื่นๆ พี่ว่าจริงไหมครับ สนใจสมัครฟรีเข้ามาพูดคุยในกลุ่มไลน์ก่อนลิงก์อยู่ข้างใต้วิดีโอครับ หรือติดต่อผู้ที่ส่งวิดีโอนี้มาให้ท่าน